สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีช่องสตอรี่ดีๆพันนีชาแนลค่ะ วันนี้มาแล้วค่ะ เย็นนี้นะคะ มาถึงบ้านแล้วค่ะ เลิกงานแล้วค่ะ เลิกงานแล้วค่ะมื้อนี้นะคะ กลับมาถึงบ้านก็มาเติมพลังกับเด็กๆนะคะ จากการทำงานเมื่อยล้าเรากลับมาพักผ่อนกับเด็กๆที่บ้านนะคะ มาถึงบ้านแล้วค่ะมื้อนี้นะคะ <coughs> อุ้ย <coughs> บ่เป็นหยังดอกค่ะอยู่ผู้เดียว มาทักทายพี่น้องนะคะ วันนี้นะคะ ที่ช่องสตอรี่ดีๆพันนีชาแนลนะคะ มื้อนี้เฮามากับลูกสาว วันนี้มากับลูกสาว ขาวรายนวลละออค่ะ แม่เขาชื่อสีนวลนะคะ นามสกุลเขาเลยให้เป็นนวลละออทุกตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวเมียนะคะ หอมแก้มแม่สิหอมแก้มแม่สิ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ไม่จุ๊บแม่เลย มองตาแล้ว มองตา ก็น่ารักเนาะ น่ารัก เป็นตาฮักด้วยค่ะพี่น้อง ผู้งามบ่ลูกสาวผู้งามบ่ ลูกสาวสวยไหมคะ ลูกสาวดูสวยไหม สวยนะ ลูกสาวสวยค่ะ ผู้สาวไทยบ้านค่ะ ผู้สาวไทยบ้านก็สวยได้เหมือนกันเนาะ ผู้สาวไทยบ้านก็สวยได้เหมือนกันนะคะ วันนี้ค่ะ จึงตรึง <laughs> ร่มเย็นๆค่ะพี่น้องกับบรรยากาศวันนี้นะคะ กับบรรยากาศวันนี้อะไรพี่อ้อนนอน อะไร พี่อ้อนนอนแต่เอาแต่ใจ <laughs> นะคะมื้อนี้บรรยากาศนะคะมานั่งเซามีแห้งฮ้อนนะคะมื้อนี้ฮ้อนแดด เพิ่งมาถึงบ้านค่ะไหนเถิบกล้องไปอีกนิดนึงสิคะเถิบกล้องไปอีกนิดนึงสิคะเออฮะจะได้ไม่ไกลมาก จะได้เห็นลูกสาวด้วยนะคะ ชมบรรยากาศข้าวๆเขียวขจีข้างบ้านนะคะ มาสูดโอโซนมื้อนี้ลมพัดไม่ว่อยเข้ามา อากาศเย็นดีมากเลยค่ะ วันนี้ก็มาทักทาย ทุกคนเหมือนเดิมนะคะ กับลูกสาวพาความน่ารักมาให้ค่ะ มาให้ทุกคนชมค่ะ เหมือนกับทุกวันนะคะใครเข้ามาชมคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม ช่องให้ด้วยนะคะ จะได้บ่เหงานะคะ ตุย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 วันนี้จะพาลูกมาเล่นค่ะ เล่นกับลูกค่ะ เล่นกับลูกขาวค่ะ มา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  มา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 ให้แม่กอดมา ดูซิดูซิสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนแล้ว สวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามช่องคุณแม่เร็ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ มาชมความน่ารักของเรานะคะ เราจะมี จะมีลูกๆอยู่ห้าตัวนะคะ หกกับคุณอั่งเปานะคะ คุณหมาน้อยๆของแม่นะคะ เมื่อก่อนก็มีเยอะกว่านี้ แต่เขาก็ไม่อยู่แล้วนะคะ ลูกสาวสุดที่รักสีนวลเขา เออ <laughs> ไม่ใช่ ลูกสาวสุดที่รักถุงเงินนะคะ ถุงเงินหมาน้อย เขาก็ได้ไปแล้ว ทีนี้ก็เลยเหลือแต่แมว แล้วก็หมาตัวหนึ่ง คิดว่าถ้าเราก็จะเลี้ยงแค่นี้แหละค่ะ ก็จะไม่เอามาเลี้ยงอีกแล้ว เพราะว่าเวลาเขาไม่อยู่เราก็เสียใจ เราก็คิดถึงเขาเนาะ ก็เลยสิบ่เลี้ยงอีกนะคะพี่น้อง คิดฮอดเขา เลี้ยงส่ำนี้ล่ะ ใช่ไหมคะ เชื่อบ่ค่ะ แต่กี้เป็นคนบ่มักแมวเลยนะคะ เป็นคนบ่มักแมว เพราะว่า เวลาเห็นแมวเนาะ ไปบ้านใดมีแมวเนี่ย เวลากินข้าว เวลาเราไปนั่งจั่งซี้ มันจะชอบมาวนจั่งซี้แหมค่ะ แล้วเราก็ไม่ชอบ แล้วก็ไม่ชอบขนของแมว อะไรอย่างเงี้ย เราเป็นคนที่ไม่ชอบแมวเลยเมื่อก่อน แล้วบัดทีนี้มีอยู่มื้อหนึ่งนะคะ พอดีนางได้คลอดลูกเนาะ ได้ลูกแล้วมันมีแมวมาแต่ทางใดก็บ่รู้ค่ะ เป็นแมวหลง หลงทางมา คือเป็นแมวข้างนอกอะค่ะ มันเข้ามาในบ้านเรา แล้วมันก็มารบกวน แล้วมันก็แบบ คือว่าแหล้วเนาะ เรามีลูกน้อยเนาะ เราก็แบบก็ห่วงลูกเนาะ มันก็เข้าไปในบ้านเราได้ อะไรเงี้ย เราก็ย้านแบบขนมันไปถูกลูกอิหยังนั้นนั่นนี่ ก็เลยจับมันไปปล่อยค่ะ บ้านเราก็จับไปปล่อยเนาะ ไปทำงาน เอาใส่รถไปนำก็ไปปล่อยเดะ ไปปล่อยอยู่ป่าพี่น้องเอ้ย ยังจำบ่ลืมเลย อั่นไปปล่อยบัดทีนี้ก็คิดนำเบิดมื้อเลยค่ะ คิดทั้งวันเลยนะสงสารเขา บัดทีนี้ทำงานก็ วันนั้นทำงานไม่มีความสุขเลยทั้งวันคิด โอ๊ย ทีนี้ก็คิดสงสารว่าเขาเอามาปล่อยยังไง ก็ห่อข้าวห่ออะไรให้ด้วยนะคะ ห่อข้าวให้อย่างดีเอาไปปล่อย แล้วทีนี้ก็เลยคิดในใจว่า โอ๊ย กลับไปนี่ถ้าไปเจอเขา ก็จะเอากลับมาเลี้ยง แล้วก็จะไม่ปล่อยเขาอีกเลย แต่ปรากฏว่ากลับมาแล้วไม่เจอ แต่ทีนี้เราก็ไม่แน่ใจว่า เขาตายหรือเขาอะไรหรือเปล่า แล้วมันก็เลยเป็นความรู้สึกแบบว่าเป็น เป็นบาปในใจเรามาตลอดนะ เราก็พยายามนะคะว่าให้อโหสิกรรมให้กับเรา เราก็คิดว่า เออ ต่อไปเราก็จะไม่ทำอย่างนั้นอีกเลยนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้เลี้ยงแมวหรอก เพราะว่าไม่ได้ชอบแมว แล้วต่อมาวันหนึ่ง ก็โดนหลายปีนะคะ ก็นานหลายปี ก็เลยแบบ นี่แหละค่ะ จนลูกใหญ่เป็นบ่าวเบิดแล้วล่ะ จนลูกโตเป็นหนุ่มเรียนจบมหาลัยแล้ว ทีนี้มันมีแมวมาขออยู่ด้วย พ่อของ ไม่ใช่พ่อของ พ่อของเด็กชุดนี้ล่ะ พ่อของเด็กน่ะ ชุดนี้ล่ะค่ะ มาขออยู่ มา มาจากไหนก็ไม่รู้ร้องตากฝนมาตัวเล็กๆ แล้วเราก็ไม่ชอบเลี้ยงแมว แล้วแฟนเห็นนะคะ บัดที่เนียน แฟนนั่งเห็นเพิ่นก็เลยเอามาเลี้ยง เพิ่นก็บ่ได้เลี้ยงดอก บ่คิดว่าสิเลี้ยง ลิโตนก็เลยเอาข้าวให้กิน เอาข้าวให้กิน บัดทีนี้ก็เลยว่า โอ๊ย เราบ่ต้องเลี้ยงดอกเนาะ บ่อยากเลี้ยงแมว บัดเพิ่นก็เลย เออ บ่เลี้ยงก็ได้ บัดทีนี้ก็เอาไปไว้ทางโกดังบ้าน บ้านจะมีโกดังอยู่หน้าบ้าน เอาไปไว้โกดังที่เก็บของ ก็เอาข้าวไปให้มันกิน ก็กะว่าให้มันกินแล้วให้มันหนีไปแม่นบ่ค่ะ เพิ่นก็ไปส่งข้าวซุมื้อซุมื้อ ส่ำเลี้ยงมันแม่นบ่ล่ะบัดทีนี้ ส่ำเลี้ยงเลยค่ะ เท่ากับเลี้ยงมันเลย ทีนี้เราก็เลย อ้าว ถ้าอย่างงั้นก็คือ ไม่ต้องอันนั้นแล้วล่ะ เอามันเข้ามาเลี้ยงในบ้านเลยดีกว่า ก็เลยเอาพ่อของตัวเนี้ยค่ะ เข้ามาเลี้ยง แล้วเราก็มีหมาอยู่สองตัว แล้วก็ย้าน ย้านมันบ่ถูกกันกับหมา เราก็เลยเอา เอามาเลี้ยงใส่กันกับหมาเลย เพราะว่ามันหมาเราเอามามันก็ยังตัวเล็กเหมือนกัน พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาเขาก็ถูกกันค่ะ หมากับแมวก็บ่ทะเลาะกัน อยู่ด้วยกันนะคะ เล่นด้วยกันเลย บัดทีนี้ บัดทีนี้ อั่น ต่อไปต่อมาก็เลยไปพ้อ อั่น ไปบ้านย่า เข้าไปบ้านย่าแล้วบ้าน บ้านย่าก็มีแมว มีแมวหลงมาอยู่นำ แล้วมันก็ออกลูก แล้วทีนี้มันก็เลยแบบไปเจอแมวแบบสวยสวยสีนวลน่ะ มันสวยแล้วมันก็น่ารักนะคะ ทีนี้เราก็เลยแบบว่า โอ๊ย เป็นแมวตัวเมีย แต่ว่าเราเลี้ยงอยู่เรือนน่ะเป็นตัวผู้เลยเลี้ยง บัดทีนี้เป็นแมวตัวเมียก็คิดเดะค่ะ ก็คิดนะคะว่าเราจะเอามาเลี้ยงดีไหม กลัวมันมาเลี้ยงแล้วมันอยู่ด้วยกันแล้วมันน่ะออกลูก แล้วทีนี้ก็เลย เออ คิดไปคิดมามันก็สวย ย่าก็เลยบอกว่ารีบเอานะ ถ้าอย่างนั้นมันจะออกจากบ้านนะ ตัวไหนสวยมันจะไม่อยู่ ถ้าอยากได้ก็เอาไป เราก็เลยตัดสินใจ โอ๊ย เห็นแล้วรักนะคะ ก็เลยเอามา ก็เลยเอาสีนวลมา เอาสีนวลมา ก็เลยคิดว่าพอมันโตแล้วจะรีบทำหมันไม่ให้มันท้อง แล้วทีนี้ไม่รู้มันไปแอบอยู่ด้วยกันตอนไหนก็ไม่รู้ ก็เลยท้องได้ลูกมาสี่ตัว ท้องแรกนะคะ ได้ลูกสี่ตัว สีนวลได้ลูกสี่ตัว แล้วทีนี้ลูกก็อยู่ด้วย เขาก็หนีออกจากบ้านไปก็มีนะคะ บัดทีนี้ก็เหลืออยู่กี่ตัวนี่แหละ เราก็จำไม่ได้ แต่อยู่ต่อมาทีนี้ พ่อของแฟนสีนวลน่ะ พ่อของเด็กๆ ก็ได้ออกจากบ้านไป เขาก็ไปโดนรถชนที่หน้าบ้าน ก็เลยเสียชีวิต พอเรากลับมาเจอนะ เราไปขึ้นเวรกลับมาเห็น อุ๊ย เหมือนแมวเราเลย ไปดู โอ้ย ใช่จริงๆ ก็เลยเอามัน เฮาก็เลยเอาแมวน่ะ เอามาฝังไว้ที่หน้าบ้าน ไม่ให้สีนวลเห็นนะคะ สีนวลก็ไม่รู้ว่า สามีตัวเองตาย น่าสงสารมากเลยค่ะว่าสีนวลน่ะไปรอสามีอยู่เป็นอาทิตย์เป็นเดือนเลยนะคะ แล้วทีนี้เราก็ไม่ได้บอกไม่ให้ไม่ได้สีนวลก็ไม่รู้ว่าสามีตายแล้ว <laughs> นะคะ เขาก็เลี้ยงลูกมาคนเดียวสี่ตัว แล้วอยู่มาไม่นานก็มีผู้บ่าว ก็มีแมวมาจากทางไหนก็ไม่รู้นอกบ้านนะคะ มาเป็นแฟนสีนวลอีก แต่ แต่แฟนคนที่สองของสีนวล เอ้ย เอา เอาไว้ค่อยเล่าดีกว่า <laughs> ค่อยเล่าดีกว่าเด้อแฟนคนที่สองของคุณแม่สีนวลน่ะ เป็นใครมาจากไหน วันนี้เราเล่าเรื่อง คุณพ่อของเด็กๆ อุ้ยไม่ใช่ อุ้ย เออ ไม่ใช่สิ ตัวที่สองเป็นพ่อของเด็ก เพราะของตัวเนี้ย ตัวแรกอะ เป็นของอีก ชุดแรกอะไม่รู้ว่าเหลืออยู่หรือเปล่านะ ชุดแรกเป็นพ่อของไอ้ดำๆหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่ามันมีสองชุดเนาะ แต่ว่ามันหนีออกจากบ้านไปด้วย เราก็ไม่รู้ว่าเหลือกี่ตัวไม่กี่ตัว แต่ แต่พ่อ พ่อ สามีตัวที่ สามีคนที่สองของ ของสีนวลจะเป็นตัวลายแบบนี้ เออ จำได้แล้ว ตัวนี้เป็น เป็น เป็น เป็นลูกของแฟนตัวที่สองของสีนวล <laughs> มื้อนี้มาเว้าเรื่องแมวเด้อพี่น้อง เอาไปเอามานั่งเล่น นั่งไปนั่งมาก็เลยได้คุยเรื่องแมวเนาะ เล่นกับแมวแล้วได้คุยเรื่องแมวเด้อพี่น้อง ฟังซะก็ฟังเรื่องแมวแล้วกันเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ สับไปสับมาอาจจะบ่เข้าใจนะคะ <laughs> เดี๋ยวอาจจะมีเว้าให้ฟังใหม่ก็ได้นะคะ เนาะ มาเซามีแฮงก็เลยเว้าสู่กันฟังค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ จากลากันแค่นี้ดีไหมเนี่ย เนาะ มื้อนี้กะ โอ๊ย โอ๊ย เล่นกับเด็กน้อย เล่นกับเด็กน้อย <laughs> อ่ะนั่งลูกนั่ง นั่งลง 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 เนาะพี่น้อง จักสิเว้าหยัง พอได้คุยกันนะคะ พอคลายเหงานะคะ เพราะว่า ไม่รู้จะคุยกับใคร มีแต่หมาแต่แมวนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ วันนี้ก็จะจากลาไปกับบรรยากาศ กับบรรยากาศสวยๆของบ้านเรานะคะ เห็นไหมลูกสาว สวัสดีค่ะ เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะคะ ก็มาเว้ามาคุยกับพี่กับน้อง ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ แล้วก็ชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ คันถูกใจคันนั่นก็กดติดตามกันด้วยนะคะ จะได้เข้ามาพูดคุยกันนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ ติดตามนางได้นะคะ ที่ช่องสตอรี่ดีๆพันนี Channel นะคะ นางก็สิเฮ็ดคลิปเล่นกับเด็กน้อยนี่แหละค่ะ เพราะว่านางก็มีลูกมีเต้าเป็นหมาเป็นแมวจั่งซี้ล่ะค่ะ ใครรักหมารักแมวชอบหมาชอบแมวเข้ามาที่ช่องนี้ได้นะคะ สตอรี่ดีๆพันนี Channel นะคะมื้อนี้ก็นางสิขอจากลาไปแค่นี้นะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ อืมแมง อาจจะบ่มีสาระหยังดีๆดอกค่ะ แต่ว่าเขามาคุยกันซื่อๆนะคะ มารับชมกัน มาเว้ามาคุยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะก่อนค่ะ ขาวนวลละออสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนก่อนลูกปะบ๊ายบายก่อนนะลูกนะ บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ นวล สีไอ้ขาวนวลละออ ไปแล้วค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ไปปิด ปิดให้แม่สิ ปิดให้แม่สิ ปิดให้แม่เร็ว ปิดให้แม่หน่อย ปิดให้แม่หน่อย หนูสวยมาก